หนึ่งสองครับ
เสียไปหนึ่ง ได้ไป เอ้าอ้าว
สองเท่าครับ
สามต่อสอง สามต่อสองครับ
สามสองครับ
ตายีเสิร์ฟหนึ่งต่อหัวได้
โอ้ยโอ้ยยังไงครับ โอ้ยได้แต้มครับ
หลอกไม่ได้ครับ
สี่สองครับไปไหนโอ้โหโอ้ยเสิร์ฟดีครับ
ห้าต่อสองตายีเสิร์ฟ
ห้าสองครับ ไปไหนเอาหนึ่งได้ สอง สามอุ้ยติดครับ
มงแค่ข้าม
ดีครับ
six two
หกต่อสองเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีครับ
seven two
เจ็ดสองครับ ไม่ข้ามครับ
อุ้ยแต่ข้ามมาหมดสิทธิ์
สองต่อเจ็ดครับ
โอ้โหตาตายีไปรออยู่แล้ว
โอ้โหรับดีมากครับ เจ็ดสองครับ
seven two เจ็ดต่อสอง
ต่อลูกแรกโอ้ยดีครับ
ตาตายีเสิร์ฟดีมากแปดต่อสอง
แปดสองครับ
လုံး နဲ့မလုံးနဲ့သူကလိုက်အားရှိအောင်နောက်
โอ้ยเสิร์ฟดีแล้วครับ
เก้าต่อสอง
เก้าสองครับลูกเสิร์ฟ โอ้โหหยอดดีครับ สองเก้าครับ หนึ่งตาม ไปไหนลูกนี้เอา
โอ้โหรอเลยครับ
โอ้โหดีครับ เก้าสองครับไปไหน โอ้โหนิดเดียวครับ สองเก้าครับ หนึ่งตาม ต้อง คัด โอ้โห ออกนิดเดียวครับ
เก้าต่อสอง
เก้าสองครับไปไหนลูกนี้ไม่ข้าม สองเก้าครับหนึ่ง ต้องเน้นแล้วครับ โอ้โหเสิร์ฟดีแล้วนะ เก้าสองครับ ไม่ข้าม
စပိတင်
สองเก้าครับ
တာကြီးကတော့တတာကြီးပါပဲ
โอ้โห นี่ลูกเกินมาลูกนี้
เก้าต่อสองครับ
เก้าสองครับเก็บสิบห้า ออกครับ
ลูกออกครับ เก้าต่อสอง
เก้าสองครับ โอ้ยแตกครับลูกนี้ สิบเอ็ดสองครับเสิร์ฟดีมากครับ สองสิบเอ็ดครับ โอ้ยเสิร์ฟดีเหมือนกันครับ สามสิบเอ็ดหนึ่งไปไหนลูกนี้ โอ้โหได้แต้มครับหนึ่ง สี่สิบเอ็ดครับ ออกครับ สิบเอ็ดสี่ครับไปไหนลูกนี้ ออกครับ สี่สิบเอ็ดหนึ่งไปไหน โอ้โห สิบเอ็ดสี่ ดีแล้วครับ สิบสองสี่ครับ โอ้โหได้แต้มอีกแล้วครับ สิบสามสี่ สี่สิบสามครับหนึ่งไปไหนลูกนี้ โอ้โหหลงครับ ได้แต้มเลยฮะ ห้าสิบสามครับหนึ่งไปไหนลูกนี้ ออกครับ สิบสามห้า ไม่ข้าม ห้าสิบสามครับหนึ่ง โอ้โหหลงเหมือนกันครับโอ้โหได้แต้มแล้วครับ หกสิบสามครับหนึ่งไปไหนลูกนี้ โอ้ไม่ข้ามครับ สิบสามหกครับ ไม่ข้ามนะครับ หกสิบสามครับ โอ้ไม่ถึงครับลูกนี้ โอ้โหดีครับ สิบสามหกครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ โอ้ เสียครับเข้าเส้นครับ หกสิบสามครับ คัดแล้วครับหนึ่ง โอ้โหไม่ข้ามครับ สิบสามหกครับ หนึ่งสองสามยอดโอ้โหดีครับหนึ่ง หกสิบสามครับหนึ่งไปไหนเอ่ยลูกนี้คัด คัดแล้ว โอ้โหโฉงหลังเอ้ายังไงยังทัน โอ้ยดีครับ อ๋อออกครับ กรรมการให้ออกครับหนึ่งได้แต้มครับ เจ็ดสิบสามครับ ออกครับ <laughs> สิบสามเจ็ดครับ โอ้โหหลงครับ เต็มเดียวเกมครับ สิบสี่ต่อเจ็ด หนึ่ง โอ้ยจบเกมครับ